ครับตอนนี้เลยนะครับที่ประชุมใหญ่ศบคนะครับอยู่ระหว่างการพิจารณานะครับในการผ่อนปลนเฟสที่ 3 ให้กิจการต่างๆนะครับกลับมาเปิดดำเนินธุรกิจได้ เขาบอกว่ารอบนี้มากันพรึบนะครับทั้งโรงหนัง-นวดแผนไทยนะครับรวมทั้งธุรกิจการจัดอีเวนต์ทั่วประเทศไทยน่าจะจัดได้แล้วพี่โอ
น่าจะจัดได้แล้ว
น่าจะจัดได้แล้วงานแสดงสินค้าต่างๆเขาบอกว่าเป็นการจัดที่ยังคงต้องมีการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดคืองานเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะคนจะแน่นๆเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว
แล้วจัดยังไง อ่า
แต่ว่า
จำกัดจำนวน
<laughs>
พื้นที่เท่าไหร่นะ
คน
นี่
พื้นที่เขา 20,000 ตารางเมตร
20,000 ไม่เกิน 20,000 ตารางเมตร
ไม่เกิน 20,000
แล้วก็ต้องดูว่าจะเข้าไปได้กี่คน
นี่เขาพูดกันว่าอย่างนี้ในขณะที่รัฐบาลควบคุม
ครับ
ค่ะ
นะครับการจัดกิจกรรมที่เอาคนหมู่มากมาอยู่รวมกัน ที่สภาเรามีสภา500เต็มไปหมดครับ เพราะฉะนั้นถ้าติดเชื้อไม่ขอให้ไปติดเชื้อที่สภา500เถอะ
โอ้แต่เขาก็นั่งเว้นห่างกันนะ
อ้าว เขาเว้นห่างนะเขามี
อะ
การคัดกรอง
โอ้คัดกรองกัน
<laughs> ก็มีการคัดกรองอย่างดี
โอ้ยแล้วเจอกัน 5 วันน่ะ
นี่กรุงเทพธุรกิจก็เลยนำเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นใหญ่สำหรับหนังสือพิมพ์วันนี้นะคะคลายเฟส
เออ ครับ
3ผ่อนปรนคึกคัก
อืม
คึกคักจริง
คือคักจริงอีเวนต์พื้นที่ 20,000 ตารางเมตรจัดได้หดเคอร์ฟิว 5 ทุ่มถึงตี 3
เย้ดิฉันดีใจมาก
เคอร์ฟิวเนี่ยพอรับทราบได้แล้วตั้งแต่เริ่มต้นที่สมช.เขามีการ
ครับ
ค่ะ
พิจารณากัน
ค่ะ
เขาบอกว่าจะร่น เวลาออกไป
ครับ
นะครับ
หดมัน
ล่นขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ขยับช่วงปลายออกไป เพื่อเปิดทางให้กิจการ ที่ต้องค้าขายในตอนเช้า
ใช่ฮะ
ได้มีการขนรถขนคนเพราะว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่คลองเตยเป็นตัวสะท้อนว่าวิถีชีวิตของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาออกมาก็ตั้งแต่เช้าทำมาหากิน
อ๋อได้มีเตรียมตัว ค่ะ ค่ะ ใช่ขณะเดียวกันตอนช่วงเย็นเช่นเดียวกันสำหรับคนที่ค้าขายหรือว่าอาหารริมถนนรวมถึงห้างสรรพสินค้า
ครับ อืม
เมื่อวานนี้ดิฉันกับคุณนินาไปตอน 6 โมงเย็นกระหืดกระหอบมากค่ะพี่โอเพราะว่า
อืม
2 ทุ่มห้างปิด
อืม
ยังเดินไม่ทันไรเลย <laughs> อ้าวห้างปิดซะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
เอ้าแล้วคุณไปเมืองนอกห้างปิดกี่โมง
ก็
แต่ญี่ปุ่นก็ 2 ทุ่มนะ
2 ทุ่มไม่แต่มันคือวิถีชีวิตของคนไทยหรือว่าคนไทยที่บางคนอย่างชีวิตเราอาจจะเลิกงานเย็น
อะไรกันจะซื้อกันตอนค่ำตอนกลางคืนซื้อกันไม่หยุดไม่หย่อน
ไม่ <laughs> เลิกงานดึกเลิกงานเย็นกว่าจะขับรถไปถึงใช่ป่ะคะนี่มีเวลาอยู่นิดนึงที่นี่
อ่า อ่า มีเงินเก็บป่ะ
มีเยอะ
มีเยอะถึงใช้เยอะ
เสาถูก
แล้วคนที่เดือดร้อนมีเงินเก็บกันหรือเปล่า
ไม่แต่ว่าในลักษณะของคนที่แบบว่าอาจจะต้องใช้ชีวิตในลักษณะของการความจำเป็นไปซื้อ
บางคนเขาจำเป็นไงพี่โอ
ของในห้างสรรพสินค้าหรือว่าในซูเปอร์มาร์เก็ต
ซื้ออะไรกันดึกดื่น
มีพี่โอมันมีคนบางคนที่อาจจะต้องเข้ากะเช้าหรือเข้ากะบ่าย
อันนั้นมันคนบางคนหรือคนส่วนใหญ่ล่ะ
ส่วนหนึ่งน่ะเอาน่ะ แต่เขาผ่อนปลนน่ะพี่โอจะไม่ให้เขาทำหรือไง
เขาก็ค่อยๆผ่อนปลนไงพี่โอ
ไม่แต่ว่า
ตอนนี้
มันก็มี
ห้าง
ตอนนี้คนมันไม่มีจะกินอยู่แล้วเงินในกระเป๋ายังไม่มีจะไปซื้อตอนเที่ยงคืนกันอีกเหรอ
ไม่ถึงเที่ยงคืนก็เขาก็ขยับห้างออกไปจากเดิมก็คือประมาณ 2 ทุ่มเนี่ยเขาขยับไปเป็น
2 ทุ่ม
3 ทุ่ม
ก็เพิ่มให้อีก1ชั่วโมงไงพี่โอ
เพิ่มอีก1 ชั่วโมง
นี่ผมเรียนแบบลุงตู่นะผมถามแบบลุงตู่นะ
เอานะให้เขาได้หายใจหายคอกันบ้างคืออย่างน้อยให้เขาเปิดให้เขาได้จ้างลูกจ้างเป็นต้นแบบ
มันก็ต้อง ครับ
แล้วสิ่งที่เขาจะเปิดอะไรบ้าง
นี้
โอ้ก็
คลายล็อก
คือคลายล็อกเนี่ยอย่างที่บอกว่ามาหลายกิจการเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ตัวเคอร์ฟิวเนี่ยมันก็สอดรับกันไปนะเคอร์ฟิวตอนนี้คือ5ทุ่มถึงตีสี่อย่างที่พี่โอบอกว่าต้องร่นขึ้นมาจากตีสี่เนี่ยคือมาถึงตีสามเพราะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ว่าหลายคนตลาดสดต่างๆเนี่ยต้องออกไปค้าขายนะฮะเวลาเองก็ปรับมา5ทุ่มถึงตีสาม
ค่ะ
ครับ
อนุญาตจัดอีเวนต์นะครับในพื้นที่ไม่เกิน 20,000 ตารางเมตร
20,000 ตารางเมตร
20,000ขนาดไหนได้
เขาบอกว่าเท่ากับอาคาร Challenger ที่ Impact เมืองทอง1อาคาร
อ๋อแสดงว่า
ตัวที่เป็น Challenger
ก็กว้างอยู่นะ
โอ้จัดงานอีเวนต์ได้แล้ว
จัดได้แล้ว
ไม่
แต่ต้องรักษาระยะห่างเหมือนเดิม
รักษาระยะห่างและต้องมีการจำกัดจำนวนคนเดี๋ยวรอดูว่าตัวเลขจำนวนคนที่จะเข้าใช้พื้นที่เนี่ย
ค
ห้างขืยายไปเท่าไหร่
อ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคือตัวนี้อีเวนต์เนี่ยมันส่งผลต่ออะไรพี่โอมันส่งผลต่อโรงแรม
สัมมนา
โรงแรมสัมมนาท่อง
ครับ
ประชุมกิจกรรมทั่วไปนะครับงาน
เที่ยวถูกต้องอันนี้ก็ไปด้วยกัน ทีนี้ห้าง
ไม้
ใช่ใช่ห้างพี่โอก็ขยับจาก 2 ทุ่มไป 3 ทุ่มอีก1 ชั่วโมง
อีก 1ชั่วโมง
จะได้ไม่ต้องกระหืดกระหอบเหมือนเมื่อวานนี้
ได้ข่าวคุณฟางคุณนินาเมื่อวานช็อปจนห้างปิดนะฮะ
ไม่ไงเราก็พยายามที่จะกระจาย
ไปซื้ออะไรกันนักหนาเนี่ย
รายได้เราก็อยากจะ เงินเดือนออกแล้วก็กระจายรายได้ได้
ก็นู่นถ้ากระจายรายได้ไม่ต้องไปที่ห้าง
ราคา
กระจายรายได้ไปตามร้านค้าทั่วไปนู่น
ของที่อยากได้มันไม่มีไง
แต่มันก็มีของจำเป็นไงพี่โอ
ของที่อยากได้มันไม่มีมันไปอยู่ในห้างไม่รู้ทำไงอ่ะ
ชีวิตติดห้าง
ไม่ใช่แล้วที่สำคัญตอนนี้ทุกห้างมีโปรโมชั่น ดิฉันไปซื้อมาเมื่อวานทุก item ลด 50%
อ๋อมีหน้ายวดยวนใจดูเลย
มันมีลดราคาไม่ได้ลดทั่วๆไปอะ
โรงหนังก็มาเหมือนกันนะฮะโรงหนังเนี่ยจัดพื้นที่นั่งเขาบอกว่าโรงหนังเนี่ยคือนั่งห่างกัน2ที่นั่งนะ
ไปต่อ ค่ะ
เว้นห่างเนี่ย2ที่นั่ง
ราคาเดิม
ราคาเดิมยังขายตัวหนังเท่าเดิม
ตอนแรกบอกว่า 25% ไม่หรอตอนแรกบอก
ก็คือ 25% ใช่ใน1โรงถ้า
25%
ครับ
โรงมี100ที่นั่งเนี่ยนั่งได้25คนแล้วก็เว้นระยะห่างเนี่ยประมาณ2ที่นั่งเป็นขั้นต่ำ
อันนี้แหละ make sense และอันถัดมาเนี่ยควรจะเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วพี่โอ
อนุญาตรับประทานอาหารในร้านกลุ่มที่มาด้วยกัน คราวก่อนเราบอกว่า ไปถึงเขาจับแยกพ่อแม่ลูกมารถคันเดียวกันพอถึงร้านอาหารจับแยกนั่งกัน แมว
อันนี้ให้ละ
แยกคนละโต๊ะ อันนี้ถ้ามาด้วยกันเนี่ย
อันนี้ให้ 4 ถึง 6
4-6 คนได้
มัน
กินชาบูหม้อเดียวกันได้ละ
ก็ควรแล้วนะ
ไม่ต้องแยกหม้อ นะ
มนุษย์มันเป็นสัตว์สังคม
อนุญาต
นวดแผนไทยก็มาเหมือนกันนะฮะรอบนี้รวมไปถึงร้านตัดผมร้านเสริมสวย
นวดแผนไทย
ถ้าทางลุงจะเมื่อย
<laughs> ช่วงนี้อาจจะนั่งในสภานาน
บางคนบอกกรอบบางคนบอกกรอบไปหมดแล้วแต่ต้องนวดนะคะแล้วก็
สปาได้ยัง
สปาเนี่ยน่าจะยังไม่ได้ในรอบนี้พี่โอ
ทำหน้าได้ยัง
ทำหน้า
ทำหน้าได้ยังคลินิกเวชกรรม
น่าจะได้คลินิกเวชกรรมเนี่ย
อ๋อคลินิกเวชกรรมได้แล้ว
ได้แล้วเหรอคุณไอซ์บาง
ใช่
นี่จะประกาศวันไหนเนี่ย
คนบอกยังไม่ได้เลย
วันนี้นี่แหละเดี๋ยวรออย่างเป็นทางการคือข้อมูลที่ออกมาเนี่ยมาจากที่ประชุมชุดเล็กก่อนแต่ชุดเล็กเองก็มีนายกนั่งเป็นประธาน
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยก็คือคาดการณ์กันว่าวันนี้ที่ประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ยไม่น่า เปลี่ยนจากข้อมูลที่นำเสนอคุณผู้ชม
ทีนี้
นี่มีคนบอกว่าระวังไว้นะ ประเทศไทยเนี่ยจะเจอระลอกสองจากการระบาดของไวรัส โคโรนาสายพันธุ์ใหม่
จริง
ครับ
แน่นอนด้วยนะ
จริงจริงเกาหลีนี่เขาเจอกันเยอะเลยอ่ะพี่โอที่เกาหลีอ่ะ
แล้วกลับมาอีกระลอกแล้วกลับมาควบคุมกันอีกรอบไม่ไหวนะลุง
อืม
เอาค่อยๆ
ก็
เอาให้แข็งขืน
ค่อยๆค่อยๆอีกระยะหนึ่งเหรอ
ไปซะหน่อยไหม แต่ว่าอย่าให้มันระลอกสองออกมาแล้วกลับมาเหมือนเดิมเนี่ย
อันนี้เขาอาจจะมั่นใจแล้วก็ได้นะพี่โอเพราะว่าดูจากตัวเลขแล้วก็จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยส่วนใหญ่คือมาจากนอกประเทศไงเขาอาจจะมั่นใจในลักษณะนั้นดูจากตัวเลขแล้วดูจากทิศทางแล้วเนี่ย
ครับ
มันต้องมั่นใจก่อนว่าปริมาณการตรวจเช็คในบ้านเราเนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไงตอนนี้การสุ่มตรวจบ้านเรายังตัวเลขยังเท่าไหร่ล่ะไม่ถึง
อ่า
500,000 คนเลย
อืม
ไม่รู้อ่ะดิฉันก็เป็นหนึ่งในนั้น
500,000 คนในชุมชนต่างๆนี่ยังไม่มีการตรวจเลย
มันต้องตรวจ
ไปตรวจในอสม.ที่ต่างจังหวัดโน่นตอนเนี้ย
อะ มันต้องตรวจแบบเข้มข้นนะ
เข้มข้น
แล้วคนเมืองอ่ะ
มันถึงจะมั่นใจได้คนเมืองคือมันหนาแน่นนะมันหนาแน่นในเมืองนี่แหละนะอ่ะ
ครับ
อ่ะ
ลองดู
แต่ อย่างห้างเองเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการขยายเวลา1ชั่วโมงตอนนี้ผู้ประกอบการยักษ์ใหญ่ในเมืองไทยก็
อ่ะ อ่าอ่า
พร้อมนะอย่างเซ็นทรัลเองนะครับบอกว่าเตรียมพร้อมรับมือเฟส3แล้วคือ
อ่า
เซ็นทรัลบอกว่าถ้าห้างเนี่ยขยายมาปิดถึง3ทุ่มเองเขาก็พร้อมที่จะให้บริการ
ค่ะ
พนักงานต่างๆเนี่ยเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว
ค่ะ
อ่า
รวมไปถึงอย่างพื้นที่ร้านอาหารเนี่ยคือหลายคนประสบปัญหาอย่างที่เราคุยกันไง ต้องแยกโต๊ะกันหมด
ใช่อันนี้ก็คือจะให้เท่าไหร่ 3คนขึ้นไปแต่ไม่เกิน8คน
อ่า
จัดเป็นโซนครอบครัวขึ้นมาเลย
ใช้หม้อ
โอ้ยแต่3 คนไม่เกิน8คนเนี่ยก็คือชุดใหญ่แล้วชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้ว
เยอะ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 ใช้หม้อใช้กระทะร่วมกันได้แต่ต้องใช้ช้อนกลางส่วนบุคคล แล้วก็ปรับปรุงไทยชนะให้สแกนเช็คเอาท์อัตโนมัติเมื่อเช็คอินเข้าร้านค้าใหม่
เช็คแล้วเช็คอีกตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกนี่เซ็นทรัลและที่อื่นล่ะ
สยามพิวัตรเองอันนี้ก็เตรียมความพร้อมเหมือนกันนะครับเจ้าของไอคอนสยามสยามพารากอนสยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้เห็นความเดือดร้อนของทั้งพนักงานของสยามพิวัตรเองรวมทั้งคู่ค้าเดี๋ยวจะเปิดพื้นที่ให้เลยภายในศูนย์การค้าของสยามพิวัตรนะครับให้มาขายสินค้ากันฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายสยามพิวัตรบอกว่ามี4โครงการใหญ่นะครับที่จะ
ทำไร
เปิดตัวออกมาเนี่ยโครงการแรกชื่อว่าตลาดนัดยิ้มสยามเปิดให้พนักงานของสยามพิวัตรนะครับผู้ประกอบการทั่วประเทศขายสินค้าฟรีในพื้นที่ของ Royal Paragon Hall 24-28 มิถุนายน
รอยัลพารากอนฮอลล์ตรงพารากอนนะ
สยามพารากอน
ข้างบน
ใช่ฮะ ข้างบนชั้น
ใกล้ๆกับโรงหนัง
แล้วที่ไหนอีก
5 ที่ True Icon Hall อันนี้อยู่ที่ไอคอนสยาม
ที่ไอคอนสยามข้างบน
วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 กรกฎาคม
อ๋อ5 วัน
5 วันเต็มๆนะครับพื้นที่ขายรวมกันเนี่ยมากกว่า 12,000 ตารางเมตร ทางผู้บริหารของสยามพิวัฒน์นะครับคุณชนิสาแก้วเรือนรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสเนี่ยบอกว่าการเปิดพื้นที่ขายรอบนี้เองนะฮะก็ช่วยทั้งพนักงานช่วยคู่ค้าเป็นพื้นที่กลางนะครับให้มาขายสินค้าโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการทั่วประเทศไทย
อืม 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 ครับ
นะฮะไปดูโครงการที่2นะครับเขาใช้ชื่อว่าโครงการฟื้นใจไทยอันนี้พื้นที่ประมาณ 15,000 ตารางเมตรเปิดให้นะครับเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่เนี่ยรวมทั้งวิสาหกิจชุมชนมาขายสินค้าฟรีเหมือนกัน
อืม อันนี้ที่ไหนนะ
ค่ะ
อันนี้ที่ไอคอนสยาม
ไอคอน อ๋อ
อันนี้ชั้นล่าง
ชั้นล่าง
สุขสยามสุขสยาม
โซนสุขสยามใช่ฮะเขาจะเน้นขายสินค้าชุมชน
อ๋อ อ๋อนี่ก็คัดของ
ใช่คัดของนะฮะเป็นสินค้าชุมชนช่วยเกษตรกรตอนนี้เนี่ยเกษตรกรมีปัญหาขายสินค้าส่งออกไม่ได้ก็มาขายที่โซนสุขสยามนะฮะ
ใช่ใช่นั่นแหละพื้นที่นั้น
อ่ามี
โครงการที่3ไทยช่วยไทยยิ้มไปด้วยกัน
ครับ อืม
เขาบอกว่าอันนี้เป็นมหกรรมนะฮะ ผลไม้5ภาคของดีของเด่น77จังหวัดทั่วประเทศไทยมาเปิดขายที่ลานพาร์คพารากอนที่สยามพารากอนนะครับเริ่มต้นเดือนกรกฎาคมและสุดท้าย
เออ อืม
อืม
เนี่ยสยามสมายสเปซเป็นพื้นที่เหมือน
คือ
co-working space นะครับเปิดให้
ให้ไปทำอะไร
มาทำงานกันได้
อ๋อเปิด
คือเป็นพื้นที่สาธารณะ
ให้มีกิจกรรมแล้ว
ให้มีกิจกรรมนะฮะ
เนี่ยคุณวิลาสินีถ้าจะไปกระจายเงินน่ะโน่นไปนั่นน่ะอะไรนะที่เขาบอกว่า
อืม นี่ไงดิฉันเล็งอะไรอ่ะ
ตลาดนัดยิ้มสยามที่เอาไอ้สินค้าผลไม้ทั่วประเทศออก
เดี๋ยวดิฉันอยากได้เนี่ยไปดูเนี่ยที่ลานพาร์คพารากอนเนี่ยน่า
มาขายเนี่ย
ครับ
ไปตลาดผลไม้
เธอจะ นั่นแหละ
เนี่ยไปสิไปสิ
ก็อยากจะกระจายเงินไม่ใช่เหรอ
<laughs> เดี๋ยวต้องขอยืมคนแถวนี้ด้วย
เขาบอก ของก็คัดมาแล้วช่วยเหลือเกษตรกร เขาบอกว่าตอนนี้มีปัญหากันเยอะ
นั่นแหละกระจายเม็ดเงินดีกว่าไปซื้อของที่ห้างลดราคา 50% ไปอยู่ในมือของกลุ่มทุน
มันของต้องใช้มันต้องของต้องใช้ไงอันนี้ต้องใช้ก็ส่วนหนึ่งส่วนดิฉันก็กระจายรายได้อยู่แถวแถวนี้เหมือนกัน
ใช่
กระจายทุกวันเลย <laughs> กระจายทุกวัน
ก็เป็นการเตรียมความพร้อมนี่แหละผู้ประกอบการนะครับร่วม
รอลุ้น
นะคะ
มือกัน
กันนะครับกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจกำลังเปิดนะครับลุงตู่พูดในสภา
ครับ ครับ
วันก่อนตอนเปิดการ
ประชุมสภาใช่
ประชุมสภาอภิปรายพรก.กันเนี่ย
<coughs> ค่ะ
ครับ
ลุงตู่บอกว่านับตั้งแต่เกิดการระบาดของไวรัสโควิดเนี่ย มันระบาดรุนแรงเกินกว่าที่หลายคนจะคาดคิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจและตัวเลขทางด้านการจับจ่ายใช้สอยเนี่ย
ค่ะ
หายไป 900,000 ถึง 1 ล้านล้านนะ
ครับ
อืม
เพราะนั้นต้องเร่งกิจกรรมแต่ต้องเร่งกิจกรรมอย่างมีการควบคุมนะครับไม่มีการควบคุมเมื่อไหร่ผมกลัวที่ต้องล็อกดาวน์อีกทีหนึ่ง
คือที่ทำมาก็จะสูญเปล่าสรุปเนี่ยแต่ว่าก็มั่นใจนะว่าหลายๆคนตอนนี้เริ่มที่จะปรับตัวไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการแล้วก็รวมถึงผู้บริโภคอย่างพวกเราก็เริ่มปรับตัวมากยิ่งขึ้นนะพี่โอนะต้องระวัง
ครับ
คือยังไงก็ต้องระวังกันไว้นะคะวันนี้เรามีแถลงคุณหมอไหม
มีไหม คุณหมอแถลงเปล่า
มีไหม แต่ไม่รู้จะมีหรือไม่ค่ะเดี๋ยวเราให้
ยังไม่รู้จะมาไม่มาตอนนี้สงสัย หมอกำลังอยู่ในบอกว่าผ่อนปลนชุด 2ชุด 3
แต่พอผ่อนปลนมา <laughs> จะเอายังไงดี
ใช่เพราะว่าดีก็ต้องคุมกันไงพี่โอ
นี่หมอบอกนะผมจำได้เมื่อวานหมอบอกถึงผ่อนปลนยังไงก็แล้วแต่นะ
ครับ
ค่ะ
อย่าลืม
ค่ะ การห้ามตก
การ
หน้ากาก
เอาหน้ากากอนามัย
ใส่หน้ากากอนามัย
ใส่หน้ากาก
หน้ากากอนามัย
ติดไว้นะครับไปไหนก็ต้องพกพาล้างมือบ่อยๆนะครับเพราะมือนั่นแหละคือตัวที่นำเชื้อเข้าไปสู่
ล้างมือบ่อยๆ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้คือ
ระบบทางเดินหายใจของพวกเรา
บางคนอาจจะหลงลืมกันไปบ้างต้องเตือนตัวเองตลอดเวลา
ใช่ฮะ
อืม
อย่างเมื่อวานนี้ผมไปคุยกับอาจารย์หมอผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดีคืออาจารย์
ให้ล้างมือ
อืม
เองก็บอกว่าภาพรวมเนี่ยทุกอย่างดีขึ้นมากๆแต่ถ้าการ์ดตกเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหรับรองอาจจะหนักกว่ารอบที่ผ่านมาแต่ก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยร่วมมือกันดี
อืม อืม
อืม
นะใส่หน้ากากอนามัย
อืม
ล้างมือบ่อยๆเจลแอลกอฮอล์แต่ก็คือยังมันต้องปฏิบัติให้เป็นทุกวันน่ะ
อืม
กิจวัตร
กิจวัตรประจำ
เป็น
อืม
วันไป
กิจวัตร
อืม
เลยอ่ะ
ประจำวัน
คือตอนนี้คนเริ่มเขาเรียกมีความคุ้นชินกับพฤติกรรมที่ทำมาก็คือควบคุมรักษาระยะห่างไปไหนก็ต้องใส่หน้ากาก
ผ่อน ค่ะ
แต่พอถึงเวลาเปิดกิจกรรมขึ้นมาอย่างเงี้ยมันต้อง
ห้ามลืม
พยายามที่จะต้องหากรรมวิธีในการเตือน
คงไว้คงไว้ ใช่
สื่อความคนละเตือนว่าอย่าลืมนะ
ครับ
ค่ะ
ไปไหนก็ต้องควบคุมตัวเองดูแลกันไว้นะครับ
ค่ะ